สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Tree of Savior Neverland ในคลิปนี้นะครับพามาชมแหล่งในการหาตั๋วกาชาเอาไว้สุ่มภูตแมวกันนะครับว่าสามารถหาได้จากไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านเว็บไซต์ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าเราสามารถหากาชาในการสุ่มภูตแมวได้จากไหนบ้างนะครับ โดยการสุ่มภูตแมวในช่วงต้นเกมนี้นะครับจะทำให้ดันค่าพลังได้สูงมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะปลดล็อก achievement แมวตัวใหม่ๆด้วย แล้วก็หากได้แมวตัวซ้ำมันจะแปลงเป็นเศษแล้วก็วิวัฒนาการแมวตัวนั้นเพิ่มขึ้นไปได้ด้วย โดยยิ่งเราวิวัฒน์แมวขั้นสูงเนี่ยก็ยิ่งได้พลังที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันด้วยนะครับ สำหรับแหล่งในการหาตั๋วกาชาภูตแมวอันแรกก็คือการไต่หอคอยนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ปลดล็อกตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดเลยแล้วเราก็ได้ไต่ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ยิ่งไต่ได้ชั้นสูงๆก็ยิ่งได้ตั๋วรางวัลภูตแมวเยอะ โดยเมื่อเราไต่ถึงชั้นที่ระบบกำหนดเนี่ยจะได้ตั๋วกาชาภูตแมวด้วย แล้วก็สามารถใช้เจมแสงเนี่ยซื้อตั๋วกาชาภูตแมวได้ด้วย ซึ่งเจมแสงที่ซื้อตั๋วกาชาภูตแมวอันนี้สามารถซื้อที่หน้าหอคอยก็ได้ หรือว่าซื้อตรงร้านค้าตรงนี้ก็ได้ และเมื่อเราผ่านหอคอยถึงชั้นที่กำหนดจะปลดล็อก Achievement ทำให้เราได้ตั๋วกาชาภูตแมวมาเพิ่มเติมด้วยนะครับ อย่างนี้คือผ่านหอคอยถึงชั้นที่ สิบสี่ แหล่งที่สองพูดสั้นๆก็คือสามารถล็อกอินวันที่สองหลังจากที่เกมเปิดเนี่ยและได้ตั๋วกาชาภูตแมวจำนวน ห้า อันเลยนะครับ ซึ่งคาดว่าตอนที่เซิร์ฟเวอร์ Global เปิดเนี่ยก็น่าจะมีล็อกอินอันนี้เหมือนกันนะครับ แหล่งที่สามก็คือการทำภารกิจคุ้มครองสัตว์นะครับ ซึ่งเราสามารถลงได้สามรอบต่อวัน และภารกิจนี้จะปลดล็อกตอนที่ตัวละครมีเลเวล ยี่สิบเก้า นะครับ ตัว quest จะให้เราคุ้มครองสัตว์ต่างๆนะครับจากการโจมตีของ monster ระหว่างทาง เมื่อเราไปส่งถึงที่กำหนดนะครับ ก็จะได้รับรางวัลมานั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสได้ตั๋วกาชาภูตแมวด้วย แหล่งที่สามในการหาตั๋วกาชาภูตแมวก็คือการ challenge ต่อสู้กับ เอ็น พี ซี นะครับ กดที่ quest สีม่วงบริเวณด้านซ้ายมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ เราก็ทยอยต่อสู้กับ เอ็น พี ซี ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเราผ่าน เอ็น พี ซี ได้หลายตัวก็ยิ่งได้ตั๋วกาชาเยอะขึ้น อันนี้ในตัวอย่างหน้าจอก็คือเป็น เอ็น พี ซี ตัวแรกที่เราได้ challenge เลยนะครับ พอชนะ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้ก็ไปกด challenge ตัว เอ็น พี ซี ตัวต่อไปได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ quest challenge เอ็น พี ซี เนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดเลยนะครับ แหล่งการหาตั๋วกาชาที่ห้าก็คือการเลื่อน rank นะครับ เมื่อเราดันค่าพลังตัวละครได้ถึงจุดที่กำหนดนะครับ จะมี quest ให้เราสามารถเลื่อน rank ได้ โดยแต่ละ quest ในการเลื่อน rank เนี่ยก็จะมีของรางวัลที่แตกต่างกันไปนะครับ ลำดับที่หกก็คือการทำภารกิจเติบโตในหน้าไอคอนกล่องของขวัญนะครับ โดยภารกิจเติบโตเนี่ยเราทำ quest ต่างๆในเกมไปเรื่อยๆเนี่ยจะปลดล็อก achievement ต่างๆนะครับ ซึ่งมันทำให้ค่าคะแนนด้านล่างเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเก็บคะแนนถึงที่กำหนดก็จะได้รับตั๋วกาชาภูตแมวด้วยนะครับ ต่อมาลำดับที่ เจ็ด จะเป็นการใช้เงินบ้างแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการซื้อตั๋วกาชาจากตลาดมืด โดยตลาดมืดเนี่ยเราสามารถรีได้ฟรีทั้งหมด สาม ครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็เราจะต้องลุ้นว่าจะมีตั๋วกาชาภูตแมวเนี่ยมาสุ่มให้เราซื้อไหม หากเรารีครบ สาม ครั้งต่อวันแล้วจะต้องใช้ตั๋วที่เป็นรูปลูกเต๋าเนี่ยในการรีกระดานนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าสุ่มตั๋วมาได้ก็จะต้องใช้ดอกไม้เงินเนี่ย เจ็ดแสนสองหมื่น ในการซื้อตั๋วกาชาทั้งหมด สาม อันนะครับ อย่างที่ แปด ก็คือการเก็บเลเวล Adventure Pass โดยเราสามารถทำ quest ต่างๆภายในเกมนะครับ แล้วก็เก็บเลเวล Adventure Pass ให้เพิ่มสูงขึ้น พอเลเวลถึงที่กำหนดก็จะมีโอกาสได้ตั๋วกาชาภูตแมวด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถเติมเงินได้ก็สามารถเติมเพื่อปลดล็อก Adventure Pass ด้านล่างด้วยนะครับ ก็จะได้ตั๋วแมวเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ อย่างที่เก้าสั้นๆเลยก็คือการเติมแพ็คเด้งนะครับ ก็จะมีบางแพ็คที่ขายอยู่ที่ราคา สามร้อย เพชรลุงนะครับ จะได้ตั๋วกาชาทั้งหมด ห้า อัน และอันที่สิบก็คือการใช้เพชรในการซื้อโดยตรงนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีการใช้เพชรลุงเนี่ยซื้อในราคา สามร้อยห้าสิบ จะได้ทั้งหมด ห้า อันนะครับ ซึ่งมันจะแพงกว่าแพ็คเด้งเมื่อกี้ แล้วก็สามารถใช้เพชรแสงเนี่ยซื้อได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ จะสามารถซื้อได้เป็นรายสัปดาห์สัปดาห์ละ สิบ อันนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นการใช้เพชรลุงซื้อโดยตรงแล้วนะครับ ก็คือซื้อตอนที่สุ่มแมวเลยก็ได้ โดยถ้าเกิดใครสุ่มภูตแมวในช่วงต้นเกมเนี่ย ยี่สิบ โลแรกมาจากการันตีได้ตัวสีทองหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นจะการันตีหนึ่งรอบก็คือ หกสิบ โล ส่วนแมวระดับสีแดงเนี่ยจะการันตีที่ สองร้อยสี่สิบ โลนะครับ และในคลิปนี้ก็มาสรุปคร่าวๆนะครับว่าเราสามารถหาตั๋วกาชาภูตแมวได้จากไหนบ้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
I'm okay, I'm okay. 난 괜찮아, 괜찮아. 이제 그만 날 피하지 마. 그 변명은 말도 안 돼. 나를 봐봐. 널 위해 많이 고민했어. 고른 멜로디. 이 노래를 듣고 네가.